ครับขอสวัสดีอีกมื้อหนึงเนาะครับมื้อนี้ก็ ผม ได้มารีวิว บุญ
จังใดน้อครับนะครับ
บุญกุม
ถ้ามาฮอดแล้วก็เข้าทางศาลาเด้อ
ก็สรุป
คือจังเห็นแต่แม่
มีคาราโอเกะ
แม่บ้านเนาะพ่อบ้านวันละหลายนะครับเด้อ
ช่างบัติหินขันนี่แหละครับ ให้เพิ่นร้องเพลง
พ่อบ้านหนาวว่า
ก็ตามมาตรการของทางข้าราชการเพิ่นอันนั้นเนาะครับเนาะ ก็บุญกุ้มข้าวของประเพณีผู้ไทยบ้านหินขันเนาะครับเนาะนี่เนาะ ที่ก็เอิ้นบุญกุ้มข้าวออกใหม่ 3 ค่ำเดือน 3 นะครับ ออกใหม่ 3 ค่ำเดือน 3 ให้เอฟซีเฮาได้เบิ่งกัน ว่าบุญกุ้มข้าวนั้น ประเพณีออกใหม่เดือน 3 นะครับ 3 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี จะมีจัดขึ้นเนาะครับเนาะ ตามประเพณีของชาวบ้าน
ครับ พี่น้องที่มากำลังมาครับ พิธีการสิเริ่มแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เพิ่นก็
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะครับเนาะ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ
สำหรับไอ้คลิปนี้ก็
ตั้งแม่บ้านแม่ครัวเฮาก็สิพร้อมนะครับเนาะ
ของ
แม่ครัวเฮาพร้อมแล้ว
ก็คลิปลงปลาแน่
ก็เรียนเชิญนะครับเด้อครับ
อย่าลืมนะครับ
มาร่วมใส่บาตรนำกันซะก่อนนะครับ พี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับ
ของชาวยูทูบของเฮานะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่างบัติหินขันเนาะครับ เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่
ได้เขียนอยู่บ่นะเฟื่อง ได้เขียนชื่ออยู่
ครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ
มันขาดมันเกิดน่ะนะ
ตามประเพณีของชาวบ้านหินขันเฮาเนาะครับ ตามประเพณีของชาวบ้านหินเขาคือเผ่าผู้ไทยของบ้านหินขันเฮาเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเด้อพ่อผู้ใหญ่เอ้ย นี่คือมัคคายกของเพิ่นนะครับเนาะ เอฟซีเฮาได้เบิ่งกัน
พระเข้ามาซะก่อนนะเนาะ
เป็นมื้อใส่บาตรถวายกองบุญ ทางชาวบ้านหินขันเผ่าผู้ไทยของผู้ไทยเซโปนมาจากพุ้นล่ะครับ ฝั่งประเทศลาวเฮา เบิ่งคลิปผมก็บ่มีหยังเนาะครับ เมื่อคืนนี่ก็ตี 3 ครึ่ง สองมื้อสองคืนของพาวเวอร์ประกอบ ที่ว่าอาจารย์มิกเพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ ว่าพาวเวอร์ประกอบนี่มันสิรับได้โดนปานใดก็เป็นเผ่าผู้ไทยของชาวบ้านหินขันเนาะครับ ผู้ไทยเซโปนทั้งพุ้นล่ะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันแหน่เด้อครับเด้อ กะซั่นมันก็โดนๆ ผมก็สิลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะครับ มันบ่ค่อยมีโอกาสได้ไปเนาะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็ได้ลงคลิปให้ทางอาจารย์เพิ่นเบิ่งชาว YouTube ของเฮานะครับเนาะ ขอขอบคุณล่วงหน้าที่ FC เฮาติดตามของช่างบัติบ้านหินขันสำหรับมื้อนี้ก็มีคลิปให้ FC เฮาได้เบิ่งกันเนาะครับ อย่าลืมนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันแหน่เด้อครับเด้อขอขอบคุณครับ